ถ้าจะลงมาเหลือง
อันตราย
ถ้าถ้าจะลงมาส้ม
กูนี่แหละ
โอ้ยไข่ไข่แม่งฉิดอ๋อ
เอาดี
T_wan
อุ้ย
โอ้
ไม่ลงแล้ว
อืม
รีบลงรีบลงแล้วเตรียมปืนดีกว่าไว้เชื่อกูปะทะเดือดดีกว่า
เออตี้สองตี้อ่ะ
หา
เราควรเราควรมี เอ็ม เจ็ดเก้า นะ
พอมีนี่แล้วเว้ยเราก็ปิ้วหามุมดีๆเล่น
ไอ้เหี้ยข้างบนกูนึกว่าภูเขาไฟระเบิดไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเหี้ย
เยอะจัง
เออผมมีได้อยู่ผมมีได้อยู่มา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  เต็มจี
เรารอดักมันก็ได้โอ้เฮียวงมึงดูวงดิครับ
เราดักควยอะไรไม่มี
เออดงดักที่อะไรไม่มีหรอกไม่มีในสายเลือดกูหรอกกูบอกแค่นั้นแหละ ไม่เจอมันเลยอ่ะ
โอ้ยข้างบนข้างบนเต็มเลยข้างบนเต็มเลย
หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวตรงนี้
ไม่สาม
อู้กูเห็นมากกว่าหนึ่งอ่ะเห็นมากกว่าหนึ่งกูพูดแค่นั้นแหละว่ากูเห็นมากกว่าหนึ่ง
กูเห็นสาม
เห็นมากกว่าหนึ่งความยากกู
น็อก
โอ้ย
อุ้ย
เอาดีเอาดีๆเสียงรถเสียงรถใครเสียงรถใครกูได้ยินเสียงรถ
ข้างใต้ อุ๊ย มันอยู่โซนเล็กๆนี่ด้วย
อ้อมอยู่อ้อมมาเลย
เออน็อกเว้ย
ส่งมาก็ตายห่า
ไม่เห็นอะไร
อ้าว <laughs> โดดลงแม่งยอมตายเลยไอ้เหี้ย
ไปแล้วกูมาแล้วกูมาได้แล้ว
เราลงสมองพวกมันหาย พวกมันโดดลงมาไหมวะจากหลังคา
ไม่รู้ป่ะ
มาจากใต้หลังคาแล้ว
กู กูว่าอย่าง
มีประมาณสามตัว มึงยิงตายไปกี่ตัว
จริงๆตายไปหนึ่ง
กูกูยิงไปไปเก้าเก้าร้อยกว่าตัว
ก็เหลือสอง กูยิงมึงได้ไหม
ไม่ควรเพื่อนไม่ควรทำไมสมองมันนานจังล่ะไอ้สัส
เฮ้ยชิระเบิดติด
ไม่
โทษทีระเบิดติด เอ้ยกูมีระเบิดอ่ะกูระเบิดกูเยอะ
ไปดูแล้ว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 
โดดแล้วโดดแล้วสองตัวสองตัวโดดแล้วสองตัว
เฮ้ยนี่ไหนวะ T_wan
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ ไปไม่เอา
ไม่ไหวไม่ไหว
ทำยังไง
อุ้ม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  ไป let's go
ไปเทโกโลตัส
ทัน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 
ได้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 
ไอ้พวกกูให้กำลังใจพวกกูให้กำลังใจเร็วๆเพื่อนเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
ให้กำลังใจ
เฮ้ยเอ้นั่นคืออะไรอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยจะชนหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยนี่ คือมันชนสิ ไม่ได้อยู่ได้ปะได้อยู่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 
วาง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมันทำไมมันเหนือกัน
ทำไมเหมือน
มันยิงอะไรกับฝั่งเนี้ยอยู่ตอนแรก
ทำไมเหมือนกูจะโดน กูไม่รู้ ทำไมเหมือนกูจะโดนทำไมเหมือนทำไมเหมือนทำไมเหมือนจะไม่พอเอ้ยพอดีไปผิดเวลา
ทำไมมันเหนือการคำนวณการคำนวณพวกเรา
อ๋อ
ไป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 
มียาใหญ่นะ
ใหญ่แค่ไหน
แล้วไง ใหญ่แค่ไหน
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าไอ้นั่น ไอ้นั่นนะเพื่อนไอ้นั่นนะ มันใจไอ้นั่นนะ
เกียไม่มีละกูไม่มีละกูเก็บมาหมดละ
แค่ไหน
มันใจไอ้นั่นนะเพื่อน
ไม่มีเลยกูเก็บเอ้ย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  อู้
สองตัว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 ตรงนั้นสองตัว
เฮ้ยเชี่ยตาย ไอ้แป๊บนึงปั๊มยาก่อนไม่วางไม่วางไม่วางอย่างนี้ตัวนั้นสองตัวมันจะ
ไอ้เหี้ยหยุดเสียงเสียงอยู่ตรงหน้ากูเลย
ข้างหน้าเราหนึ่งตัว
ตรงมาร์คส้มอ่ะ
เฮ้ย
ตัว
มาหูมาหูมาหู
มีคนยิงกูเหรอ
มาร์คส้มไง
เฮ้ยคุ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 ย เอาแล้วนี่ก่อนนี่ไม่ใช่ T_wan เหรอ มาส้มมาก่อน แล้วข้างหน้ามึงมีตัวหนึ่งเอ้าคนละตี้กันเหรอ
เนินอ่ะอยู่ตรงเนิน
คนละตี้กันเหรอ
ไม่มีใครสนใจเหรอ
ไม่รู้ที่ดูกูโรอยู่
แต่ใหญ่เหรอ เฮ้ย
มันขับรถไปแล้วไม่ใช่เหรอ
คนวิ่ง
กูสโมกล่อขึ้นมาข้างบนอยู่ อ๋อนู่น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 กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วอยู่ตรงนี้ ไม่จุดไหนวะไอ้สัส
โดนนัดหนึ่ง
ปืนอยู่ตรงนี้
อีกสองนัดน็อก
น็อก
สวย
สวยสวย
กูล็อกบนให้อยู่กูล็อกบนให้อยู่ เคลียร์เอ้ยนี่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 ตรงนี้ตรงนี้
อ๋ออ๋อ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เหลืออีกสองตัว
เกิดไหม
ที่นี้เลยตรงนี้ตรงตัวตัวกูตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ไปละ
เหลือกี่ตัววะ เหลือสอง
ตรงนี้เลยตรงเลยตรงนี้เลยตรงนี้ตะวันตะวันอยู่ตรงนั้นนะอีกตัวนึงไม่เห็นนะ
วิ่งแล้ว
บนนี้ เอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โอ้ไม่ตายสัตว์
เฮ้ยโอ้โหสัตว์เฮ้ยเหลือแค่หางเหลือหางพ่อมาไอ้สัตว์ ว้าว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 น้ำเกาะ
สองตัวสองตัว เจ็บเจ็บหมดเจ็บหมดเจ็บหมด น็อกหนึ่ง
อ๋ออีกตัวนึงกูเห็นอยู่
เฮ้ยโอ้โห
ตายสวย
เรียบร้อยตู่แต่
ทำไมทำไมทำไมกูเปลี่ยนปืนไม่ทันไอ้เชี่ยกูเปลี่ยนปืนไม่ทัน
ไอ้เหี้ยไม่
เกิดไม่ได้คน
กูเดิน
คนเราเลิกเกิดไม่ได้
เดินอ้อมมาเห็นอีกตัวหนึ่งแม่งย่ออยู่พอดีเลยเฮีย
คนเราเลิกเกิดไม่ได้เพื่อนคนเราเลิกเกิดไม่ได้
เปลี่ยนปืน กูเปลี่ยนปืนไม่ทันไอ้สัตว์
กู กูเลือกจริงไม่ได้เมื่อกี้
ใช่กูกดโทรไม่ทัน
อายกระสุนหมดไอ้ไอ้โดดเลยโดดเลยเออ
อย่างนั้น
เอ๊ะที่แอมมาทันเหรอ
โดดไหนเนี่ย
ไม่รู้มึงบอกให้โดดเลยกูก็โดดเลย
เฮ้ยบ้านนี้มี
บ้านก็ได้อ่ะบ้านบ้านบ้าน
เอาละ
บ้านนี้มี
โอ้ยบ้านไหน
บ้านเหลืองมีนะ บ้านเหลืองมี
มันมัน
ไหนบ้านเหลืองมึงอยู่ไหน
บ้านหลังหลังเรา
อ๋อ
หนึ่ง
แบบ
ตัด
ที่
บ้านไหนมึงจะเอาบ้านฝั่งไหน
ไม่เหลือง
บ้านใต้บ้านใต้
เขียว
บ้านฝั่งนี้
บ้านใต้ เอ้ยเราเรากางร่มแล้วเราสามารถหยิบระเบิดได้ด้วยเหรอ
ขอพูดโคตรหัวควยเลย
ฮะ
นะ
ก็เฮียแล้วก่อน
ก็เฮียแล้ว
โหปะเนี่ย
แจ้งแบนนะ
ยังทำไม
มาฝั่งนี้กันได้ไหม
จะชนะหมาพุ่งแล้ว
เอ้ยตกใจสัตว์กลางผ่าน ผมว่าวันนั้นจะมีเด็กหนึ่งตัวปะ
มี
เล่นคูณหกบ้างดีกว่าเบื่อคูณสี่แล้วเล่นคูณหกบ้างดีกว่า
มีอารมณ์ความเพศ
เอ็มยี่สิบสี่ปืนกระจอก
วางไม่ได้ทำไมวางไม่ได้
เอ๊ะเออไม่มีไม่มี
วู้ โคตรอลังการ
เฮีย ของฝากจากอเมริกาสัตว์
แต่บ้านไม่ระเบิดอะนะ อเมริโก
มันขึ้นปะ
วัด
ไม่ได้ เฮ้ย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 
โอ้โห
เว้ยเหี้ย
มีเพื่อนปลาเถื่อน
แจกแจงเลยไอ้สัตว์หนึ่งตัวที่นี่หนึ่งตัว
อุ้ยอุ้ย
อืมแจกแจงเลย
จัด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 
อะไรยิงยิงทำไมอะไร
นี่ไงไม่เห็นเหรอเอาก็ดูไม่เห็นแล้วไอ้สัส
ไม่เห็น กูยิงกูยิง T_wan อยู่เมื่อกี้ ไปแล้ว
ไม่กัดเหรอ กดอะไร
เฮ้ยเฮ้ยขวาขวาเฮ้ยมันไปกันเร็วจังอ่ะคือเหี้ยอะไรไปกันเร็วจัง
ในบ้าน ในบ้านนู่นอ่ะ
มาเคลียร์ดีไหมมึงอยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอ
ตอนไหนวะเหี้ยไม่เห็นอ่ะ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเฮ้ยนี่นี่นี่หนึ่งตัวไอ้เหี้ยปืนลั่นกูจะกดมาให้สัตว์ปืนลั่น
นั่นแหละ
เฮ้ยไหนวะวางอยู่ตรงไหนวะกูลืมละตัวนี้หนึ่งตัว
ไปเลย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  เออ
เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะ
เอ้า
เอามึงจะไปไม่ไป
แค่สะกิดอะนะ ไปไหนเพื่อนจะไปไหนจะไปไหน
ใช่ เนี่ยน่ะชาร์จมัน
ลอยลอยมาป่ะลอยมาป่ะ
มันอยู่บ้าน บ้านบ้าน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่รอละ
มาส้มบ้านมาส้มมันอยู่บ้านมาส้มชาร์จมันชาร์จมัน
ได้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 
ไอ้มาฟ้าก็
มันอยู่บ้านมาส้ม
ได้ได้
มีมาฟ้ามาฟ้าก็มีมาฟ้าก็มีมาส้มไม่เห็นมาฟ้า มันยังไม่ได้อยู่มาส้มเลยวะ
น็อก
มาส้มจริงเหรอ
น็อก
ขวามีตัวนะน้องพี่
หรือเปล่า
เอ้ยนี่นี่นี่หนึ่งตัว
ใกล้
ปาระเบิดปาระเบิด ไอ้ขวดไม่โดน
ๆอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้สัตว์ไม่โดนละตัวนี้ตัวนี้นี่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 หนึ่งตัวตัวนี้หลังหลังห้องนี้หนึ่งตัว
ชาร์จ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 
ตะวันมี ซี โฟ ป่ะในกล่องอ่ะมี
ชาร์จ
มีมี
ซี โฟ ไหม
มีมีมี
ซี โฟ สิบ
ใครยิงขวา
เอ้ยเอ้ยตรงนี้ตรงนี้
หลอกกระแพงหลอกกระแพงหลอกกระแพง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ยเจ็บเจ็บมาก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 
รอไว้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 
มึงหรือมัน หรือมันมึงหรือมันเจ็บ ไม่เห็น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 
กูจะแปะกูจะแปะ กูแปะอยู่กูแปะอยู่กูแปะอยู่ถอยนะถอยนะถอยนะ
อ่ะถอยละถอยละถอยละ
เออซีโฟซีโฟกูถอยกูถอย
กูแปะแล้วกูแปะแล้วกูแปะแล้ว กูแปะแล้วกูแปะแล้วกูแปะแล้ว ไอ้ก้อนไอ้ก้อน
ตอน
อ่ะ
ก้อนก้อนปล่อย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 
ซีโฟก่อน
ปล่อยปล่อยปล่อยให้มันโดน
ตรงไหน
ซี โฟ
ไม่รู้ที่ลูกปลาระเบิดไปแล้ว
ของฝากจากอเมริกาเปิดสีที่
แต่มีมีคนเอาตัวหนึ่ง
โอ้อ้าวไม่ตาย
ใครยิงวะ
อะไรอ่ะใต้เนินเหล่านั้นอ่ะยังไม่หมดเลยเนี่ยหมดยัง
ไม่มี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 
ตรงไหนตรงไหนในไหน
ไม่รู้ไม่รู้ตรงไหนมันจะมีคนเนี่ยปาระเบิดมาอยู่เนี่ย
อยู่ตรงไหน
อุ้ยปลาจะเปิด
น่าจะข้างหลังอะ ทิศ เอ็น อะน่าจะมาจากทิศ แล้วมันก็สามร้อยยี่สิบห้า
เอ็น พี ซี
นึกปลาระเบิดเข้าอันนี้ปลาระเบิดเข้าไปในบ้าน
เอ็น พี ซี หนุ่ม เอ็น พี ซี
เฮ้ย
เอ็น พี ซีเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเสียงเสียงอยู่ไหนวะเสียงอยู่ไหนวะเพื่อน
อ๋อนี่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 อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ไหนวะ
ข้างหลังไหน
ไหนหลังไหนเพื่อน
ไปไหนเราไม่รู้
เอ้า
เอามึงเห็นใคร
แต่กูได้ยินตัวเนี้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เจอเจอตัวนึง
คนละตัวคนละตัวเก็บเก็บตัวนี้ก่อนไหมล่ะพี่เก็บตัวนี้ก่อนไหม
เฮ้ยทำไมเราโดนล้อมวะ
ตายตายตาย
สวย เฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้ว
เฮ้ย
มันเหลือตัวเดียวแล้วจ้า
เวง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 เพื่อน
ไอ้ไอ้ยิงมาไอ้
พยายามจะรีเฟกอยู่พยายามหารีเฟกอยู่
ไอ้ยิงไอ้ไอ้ยิงมาเลย
ไหนอยู่ไหน
ไม่รู้มันไปไหนแล้วล่ะ
ไหนวะ
ยิงมายิงมายิงมา
หารีเฟกอยู่
เฮ้ย
ไปไหนแล้ววะ นั่น
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าว
นั่น
ไหนวะไหนวะ
เงียบยี่นี่เงียบ
บี mark แล้ว mark แล้ว
เออไหน
mark แล้วยิง
แม่งเห็นแม่งเห็นแล้วแม่งเงียบไปสัส
mark แล้วยิง mark แล้วยิง
ทำไมตอนนี้กูไม่ทำอะไรเลยตอนนี้กูไม่ทำอะไร
กูเฮ้ยไปแล้วนะ
มึงก็ทำดีทำให้ไอ้เลย
กูให้ปุ๊บ นี่อะไรเนี่ย
ว้า
เหมือนเหมือนมึงมึงที่ที่มึง mark อะคือมึงชิดซ้ายผิดที่เว้ยแค่นั้นอะ
แต่ตา
ใช่เหรอ
ตรงนั้นเลย
มึงไม่เสียวอะแค่นั้นแหละ
กูว่าใช่
เฮ้ย
มึงไม่ได้